สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็พามาชมช้างนะวันนี้ ที่ชัยภูมินะครับ งานใหญ่มาก เชือกแรกเลยพลายแสมสั้นนะครับ ก็งาคล้ายๆพี่เอกสิทธิ์เหมือนกัน นะครับ หล่อนะผิวพรรณดูสวย นะครับ เชือกที่สอง พายล้านนานะครับ FC นะครับ นี่ก็ทรงสวยสวยในตัวนะ FC จะเปรียบเทียบกัน ให้หมดไม่ได้นะ คือแต่ละตัวเขามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เชือกที่สามพลายพันล้าน พลายพันล้านนะครับ ทีมงานของ พลายล้านนานี่แหละ ทีมงานของอุ้มผาง เชือกที่ สี่พลายอุ้มผางนะอันนี้ ถ้ามานั่งนับญาติกันจริงๆน่าจะเป็น ญาติเอกสิทธิ์นะครับ พลายอุ้มผางเพราะว่าต้นกำเนิดของเอกสิทธิ์อยู่ที่อำเภออุ้มผางนะครับ เยอะมากนะ37นะเดี๋ยวผมจะพาเอาชมให้หมดเลยนะ อันนี้พลาย อะไรเนาะนี่ ชื่ออะไรไม่รู้ไม่แน่ใจนะแต่ก็ชมไปก่อนแล้วกัน พลายป๋อง นะครับ พลายป๋อง นี่ก็พลาย สมโชค พลายพาโชคนะครับ นี่ แล้วก็พลาย M100 อยู่นู่นนะ FC โอ้ยวันนี้มีแต่ช้างงานะเพราะควานเอกเขาจัดช้างงามาทั้งหมดทุกเชือกเลย โอ้ อันนี้ เจ้าของช่อง อันนี้ขี้เหร่กว่าเขาเชือกนี้ ช้างที่ขี้เหร่กว่าเขาแล้วก็ดูแลดูไม่ได้เลยขี้เหร่มากๆเลย นะครับอันนี้พลาย
คล้ายๆกัน งาเหมือนกัน
อันนี้พลายเอกสิทธิ์
แล้วก็ เหมือนกันกับพี่แซมด้วย
ขี้เหร่ของเขาเชือกนี้
นี่ขนาดเจ้าของ
แล้ว พายน้ำแตงนะ FC เดี๋ยวพาไปดูพายน้ำแตง สัมภาษณ์พายน้ำแตงหน่อยน้ำแตงนี่ผมเห็นตั้งแต่เล็กๆตอนอยู่ปางช้าง ที่เชียงใหม่ นะครับเพราะว่า ผมเห็นคนเลี้ยงเขาจะเป็นลูกน้องเก่าผมนะครับ แล้วก็หยุดเลี้ยง น้ำแตงโอ้โต ไม่อยู่ใกล้ๆโตมาก
ไหน
ไม่อยู่ใกล้โตมากเลยอ้วนมากครับ ตอนเล็กๆงาออกกว้างนะ FC ตอนเล็กๆงากว้างมาก โตมามีการเปลี่ยนแปลง โอ้อ้วนแท้
อ้วนครับ เรียกซี่เรียกดีแล้วก็ เวลาเดินในบ้านนะพี่แสบมันกินเยอะไง
บอก
กินกล้วยกินอะไรอ่ะกินกล้วยตามบ้านอ่ะ
มันจะได้โตเร็ว
ฮะ
ให้กินเยอะแล้วมันโตเร็ว อันนี้ก็พลาย ใบทอง พลายใบทอง ชึบ ยังไม่ทันเข้าไปจะเดินมาหาเสียแล้ว นุ้นพลายดัมโบ้ ปึ๊บ อันนี้ แน่เดี๋ยวจับหักขานะ อันนี้พลายราชัน พลายราชันนะฮะ FC พลายราชัน โอ้ ไหนกิน เหล้าขาวแกล้มอะไรแกล้มของหวาน อันนี้พลายไข่เค็มพลายชยา พลายไปงั้นแหละ นู้นพลายพานทองเป็นพ่อของถุงทองครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้าเดี๋ยวขึ้นอะไรมาข้างนี้
นี่ เดี๋ยวพยายามถ่ายให้หมดนะ พอดีต้องไล่เก็บนะ FC นานๆจะได้มีมันจะมี ที่ไม่ได้อยู่จุดบริเวณจุดนี้อีกเยอะนะครับ อันนี้เป็นจุดใหญ่แล้ว ตอนนี้ยูทูบเบอร์เดินชนกันนะครับ เดี๋ยวผมอะคนเดียวที่เป็น ถ่ายคลิปแล้วไม่อาบน้ำอะโอ้ดูดิ เราไม่ต้องหลบช้างกันหลบกล้องดีกว่า นี่พลายเบนซ์ นู้นพลายบัวเงิน บัวเงินนะฮะ ขอผ่านได้ไหม
ได้ได้เอาไปเลย
มันจะเดินชนกันเองอะนะพวกเรา พายแก้ว พายแก้วดิพายแก้วที่มาจากเกาะสมุย
ตามหาข้าวผัดกะเพรา